เบรกไป เก่งทุกตัวเลยปลาเนี่ยยอมรับเลย เรียบร้อย ตีเตียตรงเนี้ย โหตีอย่างสวย แหมจริงๆต้องเป็นปลาเมียแล้วนะ แต่ไม่ทัน โหตัวนี้บึ้มเลยครับพี่บึ้มเลยเอ็กดูครีม gripper หน่อย เอาลบไปงหน่อย นี่ครับนะนะเห็นที่งัดแบบกี้เมื่อกี้นี่นะครับ
ไปเก็บไอจี
ที่งัดงัดแบบนี้ เซนคอยรีเจนอิลิทเลยนะครับ นะดูนะครับ นี่หกฟุตแปดนะครับ สิบสองยี่สิบนะครับกบกันลมนะครับ สีส้ม โอ้โห ตัวนี้บอกเลยว่าอ้วน